ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้ มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดย เที่ยวไหนดีคิดถึง Silver Stone Tour and Travel เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย .com บางกอกโฮสต์ผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งและจดทะเบียนโดเมนเนม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ by เมืองไทย .com สารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิกัดการเดินทางใหม่ๆ บนโลกใบนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างแดน ผมอิดไส้ทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สัปดาห์นี้ผมยังคงเดินทางกันอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยเราจะเดินทางร่วมกับคณะท่องเที่ยวพิเศษของพี่สุเทพ ผู้บริหารของ Silver Stone Tour และในวันนี้ครับผมจะทำการเดินทางแบบธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ยังไงก็ตามครับ คุณผู้ชมติดตามชมนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องเดินทางตามพวกเราแน่นอน
คุณผู้ชมฮะที่นี่ก็คือบูเฮานะครับเป็นที่พักของประธานาธิบดีของเกาหลีเขาครับ ในบริเวณพื้นที่บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปิดนะฮะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายคอยอารักขา ประธานาธิบดีที่เขาขึ้นดำรงตำแหน่งนะครับเขาจะพักอยู่ที่ บ้านพักข้างหลังเห็นข้างหลังนั้นใช่ไหมฮะอยู่5 ปีเต็มนะครับ ที่นี่เขามีการจัดวางฮวงจุ้ยอย่างดีครับด้านหลังเรียกว่าภูเขามังกรนะฮะสังเกตกลมๆเหมือนลูกตา นะฮะเหมือนลูกตามังกรอยู่บนเขานั้นเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของการมาเที่ยวเกาหลีใต้ครับก็อยู่ที่ใจกลางเมืองเลยนะครับของกรุงโซลนั่นเองครับใครไปใครมาเขาจะพาแวะมาเที่ยวชม อีกหนึ่งแห่งหนึ่งสถานที่หนึ่งพิกัดณตรงนี้เหมือนกันครับก็เป็นจุดหนึ่งที่แวะเวียนมาไม่ได้ใช้เวลามากครับบางครั้งก็อาจจะพาเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์ซึ่งอยู่ด้านหลัง ก็เป็นเรื่องราวของคนเกาหลีครับข้างในนั้นครับมีเวลาก็เข้าไปเที่ยวชมไปศึกษาหาความรู้ได้ครับถ้าไม่มีเวลาก็สามารถไปเที่ยวต่อเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวต่อที่พระราชวังเก่าโบราณของเกาหลีครับนั่นก็คือเคียงบ็อก นะครับเดี๋ยวตามผมไปครับ ขณะนี้ก็เป็นนกฟีนิกซ์นะฮะนกฟีนิกซ์เนี่ยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของความเป็นอมตะฮะ ครั้งหนึ่งที่เคยเสียชีวิตหรือตายไปแล้วก็สามารถที่จะฟื้นคืนชีพได้ ก็เปรียบเสมือนกับการปกครองของคนเกาหลีที่นี่ครับมันมีนัยยะหลายๆอย่างครับมากมายเลยแต่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีฮะนกฟีนิกซ์นี่ก็ น่า จะมีหลายๆคนอยากเป็นเหมือนนกฟีนิกซ์นะฮะที่ ไม่มีวันตาย นะครับ จากที่ทำเนียบหรือบ้านพักของประธานาธิบดีที่บลูเฮาส์นะครับ ขับรถมาอีกไม่ไกลฮะไม่ถึง5 นาทีเราก็จะมาถึงที่ปราสาทหรือ palace ของทางเกาหลีเขาหรือที่นี่เรียกว่าพระราชวังเคียงบ็อกหรือเคียงบ็อกกุนั่นเองครับเดี๋ยวพาไปดูจุดสำคัญสำคัญที่เป็นบันทึกในประวัติศาสตร์ก็คือบุคคลสำคัญของเกาหลีนะครับเขาจะต้องมาที่พระราชวังนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะพาไปดูที่สวยๆเลย เห็นจำนวนคนมาท่องเที่ยวที่พระราชวังเคียงบ็อกกุแห่งนี้แล้วนะครับก็ทำให้นึกถึงวัดพระแก้วไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าคนมากหน้าหลายตานี่ก็มาจากหลายสัญชาติครับเช่นกันที่วัดพระแก้วเองก็สัญชาติอื่นๆเยอะแยะเลย ที่นี่ครับพระราชวังเคียงบ็อกกุนะครับเป็นพระราชวังหลักของคนเกาหลีเลยครับแล้วที่อยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือท้องพระโรงนะครับที่กษัตริย์ในสมัยนั้นนะครับออกมาท้องพระโรงมาว่าราชการต่างๆด้านหลังของท้องพระโรงแห่งนี้ก็จะเป็นตำหนักของคิงแล้วก็ถัดมาตำหนักของพระราชินีนะครับแล้วก็ตำหนักของพระพันปีก็คือแม่ของคิงถัดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ตรงข้างหลังนั้น ห้ามประชาชนหรือห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าเลยนะฮะในสมัยก่อนนั้นก็คือเป็นพื้นที่ต้องห้ามแล้วก็สังเกตนะฮะศิลปวัฒนธรรมเกาหลีจีนเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับเกาหลีจีนไต้หวันญี่ปุ่นแล้วก็ญี่ปุ่นที่ไปทางโอกินาวานะครับ ก็จะเจอวัฒนธรรมจีนศิลปะจีนค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็ นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าในท้องพระโรงเนี่ยจะสวยงามแล้วก็มีศิลปะอะไรเข้าไปดูเลยครับ
พระราชวังเคียงบ็อกตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้คำว่าเคียงบ็อกหรือเคียงบกกุในภาษาเกาหลีนั้นแปลว่าพระราชวังแห่งพรที่ส่องสว่างพระราชวังเคียงบ็อกเป็นหนึ่งใน5พระราชวังใหญ่ที่สร้างขึ้นโดยราชวงศ์โชซอนสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1937 โดยชองโดจอนและได้กลายเป็นพระราชวังหลวงหรือวังหลักสำหรับประทับว่าราชการของกษัตริย์และเหล่าเชื้อพระวงศ์ของเกาหลีมาโดยตลอดและได้รับการต่อเติมโดยพระเจ้าแทจงและพระเจ้าแซจงมหาราชแต่มีบางส่วนของพระราชวังได้ถูกเพลิงเผาวอดวายในช่วงของที่ญี่ปุ่นบุกประเทศเกาหลีพระราชวังเคียงบอกนะครับมีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 1.4 ล้านตารางฟุตโดยในช่วงต้นราชวงศ์โชซอนมีตำหนักอาคารมากกว่า 200 อาคารกระทั่งในปีพุทธศักราช 2135 กองทัพญี่ปุ่นบุกรุกประเทศเกาหลีตำหนักต่างๆนะครับได้ถูกทุบทำลายและถูกเผาไปเป็นจำนวนมากก่อนที่จะได้รับการบูรณะซ่อมแซมและสร้างพระราชวังขึ้นใหม่ในแบบต้นฉบับเดิมโดยในปัจจุบันนะครับมีตำหนักรวมทั้งสิ้น 10 ตำหนักเท่านั้น สนับสนุนรายการโดย เที่ยวไหนดีคิดถึง Silverstone Tour and Travel